แล้วนะ อ๋อได้ละ ละ นี่ก็เป็นการ เดินจงกรม นะที่เรายกส้นเท้าสูงย่างยันไว้ ย่างแล้วก็ไปยันไว้ ไม่เหยียบทันที นะถ้าเหยียบแล้วเราจะเจ็บส้นเท้าได้ เราก็ไปยันไว้ก่อน พอยันไว้แล้วก็เหยียบทีหลัง นะเรียกค้ำยันคือค้ำไว้ support นะเหยียบก็เหยียบเบาๆนะโยกก็โยกงอ ตอนโยกตัว When you practice walking meditation, you need to lift your sole. Sole หรือว่าส้นเท้า S O L E sole. You need to lift your sole high about 60 degree so that you can relax the muscle around your heel. After that, you should push your foot forward and support it. When you are about to drop, you should to support ยันไว้ Supporting ไฟดับอีกแล้ว ไฟดับอีกแล้วเนี่ย ไฟดับไฟดับ อันนี้มันดับ อ๋อ ต้องซูมมือถือเลยใช่ไหม